สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียว เฟซบุ๊กแฟนเพจออเดียวทวัฒน์ครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ รอบซิ่งหากบเท่า หมาย ป่าข้าวเลยครับวันนี้ หวังว่าฝนก็ไม่ตกนะ ถ้าฝนตกไม่มีลุ้นเลยครับพี่น้อง ไปลุยกันเลยครับ ไปพี่น้อง จับเหยื่อก่อนครับ เหยื่อปลาเข็งครับพี่น้อง จัดเลย เดี๋ยวครับ เหยื่อปลาเข็งครับ ไปครับพี่น้องวันนี้ใส่ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นเหยื่อลูกปลา ไปได้ปลาหมอมาด้วยครับโอ้ ไปครับมารอลุ้นเช้ากันครับว่าจะมีผลงานให้ชมไหมเหยื่อปลาหมอนะครับ กับ เออ ไส้ปลานิลไปครับกลับบ้านกันครับเย็นแล้ว สวัสดีครับพี่น้องตอนเช้าๆไปครับ มาลุ้นรอบกัน รอบกรุบรอบซิ่ง ไปเลย อันแรก เป็นยังไงบ้างเนาะ ฮึบ เหยื่อปลาเข็งครับ โอ้พี่น้อง มีตัวครับพี่น้อง เหยื่อปลาเข็งครับ ใส่ปลาเอฟเลย ครับได้ตัวแล้ว เอาออกเลยครับ มันได้แหกมานพี่น้อง เหยียบปลาเข็งนะ เจ้าครับ ไปกันต่อ ผลมีผลเจีย ไปครับ จะมีตัวไหม นี่ครับ ไม่เงียบเลยพี่น้อง มีโตโต้ครับ เอาปลาหมอไว้ใส่คืน เงียบกริบพี่น้องเอ้ย มองปลาบืน ใส่ไว้สอง ไม่มีเลยครับ ไม้สวยเอง มันมีกบ อันนี้ก็มิดอิมซิมครับพี่น้อง เอ้ย อันนี้ก็เงียบกริบมองนี่โอ้ยมีแต่ปูอีก มีแต่ปูพี่น้อง นี่ดิปู อึ๊บ มีแต่กระปู นี่อันหนึ่ง มีแต่ปูเลยครับพี่น้อง ตัวเดียวครับพี่น้อง เช้านี้ ไม่มีกบเลย ก็ ค่อยแก้มือแก้ตัวกันใหม่เนาะพี่น้อง เอาครับสำหรับเช้านี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ อี พี นี้ ลอบซิ่ง หากบเฒ่า ได้ตัวเดียวอีกแล้วครับ แต่ก็ เย็นนี้จะลงใหม่นะครับเดี๋ยวไปหาลงใหม่หมายใหม่ๆเนาะ ถ้า อี พี นี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เอาไว้ท่านจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ